สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่บ้านไมตี้ วันนี้พาทีมช่างขนย้ายครับเพื่อนๆมารับชม มาประกอบติดตั้งนะครับ งานบิว ทีมงานครับทีมงาน ทีมช่างทีมขนย้าย สู้ๆครับเพื่อนๆ วันนี้มาเก็บงานครับเพื่อนๆที่ รัตนาธิเบศรนะครับเพื่อนๆ ย้ายจากข้างบนลงล่างนะครับเป็นสเกิร์ต ซ้ายขวาเป็นกระจกเงาครับเพื่อนๆด้านหน้า ตรงกลางเป็นเตียงนะครับเพื่อนๆเป็นเตียงหัวเบาะ ตอนนี้ เก็บแผ่นสเกิร์ตติดบัวบน เก็บงานอยู่ตอนนี้พา ทีมขนย้ายนะครับ ชมแอร์ทนทนหมูอ้วน100 โล2 วันไมตี้ครับ หมูอ้วนก็ให้เก็บไฟสายไฟอยู่นะครับเพื่อนๆก็ต่อปลั๊กเข้าปลั๊กให้เรียบร้อย ปลั๊กหัวเตียง พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ลุยๆครับทีมช่าง สู้ๆครับ ฝนตกด้วยครับช่วงนี้ฝนตก ฝนตกตลอด บรรยากาศนะครับ ไปรับชมครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ประกอบ เก็บคิ้วเก็บบัวอยู่นะครับเพื่อนๆถ้าเสร็จจุดนี้แล้วเราก็จะเก็บสีนิดนึง เพราะว่าเวลาประกอบแล้วก็ขอบคิ้วมันจะ ห่างนิดนึงนะครับเพื่อนๆเราก็ต้อง มี ดิน เก็บขอบนะครับ เก็บขอบแล้วก็แต่งสีนะครับเพื่อนๆ พาทุกท่านมารับชม ไปรับชมกันเลยครับเพื่อนๆว่ามันจะเป็นยังไงจะสวยงามขนาดไหน หัวเตียงซ้ายขวาก็ติดไฟครับเพื่อนๆซ้ายขวาก็มีไฟหัวเตียง มีตู้ข้าง ข้างหนึ่งก็ลิ้นชัก2ใบข้างละ2ใบครับมีประตู ซ้ายขวาเก็บของนิดนิดหน่อยๆ รอเก็บงานอยู่นะครับเพื่อนๆ เก็บงานเสร็จเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน พาทีมไปกินข้าวครับเพื่อนๆ หาอะไรอะไรที่มันอร่อยอร่อยนะจ๊ะ ต่อไฟเสร็จแล้วแล้วก็ มาเก็บความเรียบร้อยครับเพื่อนๆ นี่กระจกแกะเรียบร้อยซ้ายขวาครับเพื่อนๆ เป็นกระจกเงานะครับ ไฟก็ติดเรียบร้อย ตอนนี้ก็ ให้น้องหมูอ้วน กำลังทาสีนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เป็นเบาะหัวเตียงครับเพื่อนๆ เป็นเบาะ หัวเตียงแล้วก็มีข้างท้ายเตียง ก็เก็บความเรียบร้อยหัวเตียงก่อน เดี๋ยวเราจะกางเตียงให้เรียบร้อย ต้องให้คนใหญ่ขึ้นครับเพื่อนๆ ใช่ไหมแอร์ก็จับบันไดไว้ เก็บงานแล้วก็สวยๆครับ เก็บรอยต่อนะครับเพื่อนๆ ลงแลกเกอร์ให้เรียบร้อย แล้วเราก็ไปกินข้าวกันครับเพื่อนๆ วันนี้พา ทีมช่างไปกิน ข้าวขาหมูบุฟเฟ่นะครับเพื่อนๆ ที่ถนนรัตนาธิเบศร์ จอดรถเรียบร้อยครับเพื่อนๆเข้ามาละ กับข้าวมีอะไรมีขนมครับเพื่อนๆ ลอดช่องก็มีนะครับ ของหวานขนมขบเคี้ยวมีครับเพื่อนๆ ขนมถ้วยก็มี น่ากินมากๆครับ เข้ามาพอดีมานั่งรอนิดนึงครับเพื่อนๆ พอดีข้าวหมด แม่ค้าก็ไปเอาข้าวอยู่ ก็เลย เอาขาหมูมาก่อน นี่ครับขนมก็อยู่ตรงนี้ซ้ายขวาขนมนะครับ เป็นขาหมูบุฟเฟ่ครับ ชุดละ ก็ไม่แพงครับ ชุดละ80 บาท ข้าวตักเองนะครับ ข้าวตักเองดูหม้อข้าวครับ ใหญ่เริ่มเทิมเลย มาแล้วขาหมูครับ นี่เป็นไงครับเพื่อนๆ สีสันน่ากินไหม มีลูกโดดนะครับ มีพริก มีกระเทียมให้ด้วย มีน้ำส้มให้ด้วย ข้าวมาแล้ว ข้าวมาแล้ว ร้อนๆครับเพื่อนๆ ตัก สะพูนจานเลยครับ บุฟเฟ่ครับ ชามเดียวอยู่ครับ อันนี้กระเทียม พริกครับ ลูกโดดครับ พริกขี้หนู นี่สีสันครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆ พาทีมช่างกินข้าวก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ ไมตี้ด้วยนะครับ ขออนุญาต กินข้าวก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าลุยงานมาแล้ว ได้เวลา รับประทานอาหาร ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ แซ่บๆครับ